สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรและแฟนคลับรายการทุกคนเลยค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยในยามเช้าที่สดใสแบบนี้ เป็นประจำทุกวันพุธ เวลา หกนาฬิกาถึง หกนาฬิกายี่สิบห้านาที ทางสถานีวิทยุเพื่อการเกษตร เอ เอ็ม หนึ่งสามแปดหก กับรายการปศุสัตว์พัฒนา และขอทักทายท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ติดตามรายการในทุกช่องทางของครอบครัวปศุสัตว์ค่ะ มาพบกับรายการดีๆ ที่จะมาแบ่งปันความรู้ ข่าวสาร และข้อแนะนำดีๆ ด้านการเลี้ยงสัตว์ ดิฉัน ออมสุทตาบุญบาง ก็ขออยู่เป็นเพื่อนผู้ฟังอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ค่ะ ออมจะมาขอพูดถึงเรื่องที่สำคัญ แล้วก็ใกล้ตัวเกษตรกรอย่างมากๆเลยในช่วงนี้ นั่นก็คือพายุวิภากับการดูแลสัตว์ของเกษตรกรค่ะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะพายุวิภาค่ะ เคลื่อนตัวเข้าสู่ภาคเหนือตอนบนอย่างเต็มรูปแบบกันเลยทีเดียว โดยศูนย์กลางของพายุนะคะ จะเคลื่อนเข้าสู่จังหวัดน่านตอนบน ก่อนจะเคลื่อนไปยังพะเยา เชียงราย ลำปาง เชียงใหม่ และแม่ฮ่องสอนตามลำดับค่ะ แล้วพื้นที่ใดนะคะที่อยู่ในแนวทางน้ำไหลผ่าน หรือที่เคยประสบกับน้ำท่วมฉับพลันในอดีตนะคะ ก็ขอให้รีบวางแผนอพยพเตรียมเคลื่อนย้ายสัตว์ แล้วก็ทรัพย์สิน นำทรัพย์สินนะคะ ขึ้นที่สูงโดยเร็วที่สุดค่ะ เพราะว่าพายุลูกนี้นะคะ ยืนยันนั่งยันได้เลยว่าเข้ามาเต็มลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ๆค่ะ โดยเฉพาะต้นน้ำสายสำคัญต่างๆนะคะ เช่นต้นน้ำปิง ต้นน้ำวัง ต้นน้ำยม ต้นน้ำน่าน ต้นน้ำอิง ต้นน้ำกก ต้นน้ำสาย ต้นน้ำเมย แล้วก็ต้นน้ำปายค่ะ จะได้รับปริมาณฝนมากกว่า สองร้อยถึงสามร้อย มิลลิเมตร หรืออาจจะมากกว่านั้นค่ะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ค่ะ อย่ารอช้ากันเลยทีเดียวค่ะ การเตรียมเรือให้พร้อม สิ่งของที่จำเป็นในการใช้อุปโภคบริโภค ยาสามัญประจำบ้าน ชาร์จแบตมือถือให้เต็ม พกแบตสำรอง หรือพลังงานสำรองไว้ให้เต็มนะคะ แล้วก็รับฟังประกาศจากทางราชการอย่างใกล้ชิด หากจำเป็นต้องอพยพนะคะ ให้งดใช้ไฟฟ้าชั่วคราวค่ะ ดึงเบรกเกอร์ลง แล้วก็ล็อกบ้านให้เรียบร้อยค่ะ ป้องกันมิจฉาชีพในช่วงอพยพนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะบ้านที่มีผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง มีเด็กเล็ก หรือสัตว์เลี้ยงจำนวนมากนะคะ ควรรีบวางแผนเคลื่อนย้าย เพื่อไม่ให้เกิดความทุลักทุเลภายหลังนั่นเองค่ะ และส่วนจังหวัดนะคะที่จะคาดว่าจะได้รับผลกระทบน้ำท่วมหนักหลังวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้นะคะ ได้แก่จังหวัดน่าน แพร่ สุโขทัย พะเยา เชียงราย ลำปาง เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ตาก กาญจนบุรี จันทบุรี และจังหวัดตราดค่ะ ท่านผู้ฟังคะ พายุโซนร้อนวิภานี้ค่ะ ที่พัดผ่านประเทศไทยในช่วงนี้ เขาได้นำเอาฝนตกหนัก ลมพายุแรง แล้วก็น้ำท่วมในหลายพื้นที่ ส่งผลกระทบต่อภาคเกษตรอย่างไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลย โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นวัว ควาย หมู ไก่ หรือสัตว์ปีกอื่นๆ ต่างต้องเผชิญกับความเสี่ยงด้านสุขภาพสัตว์ และความเสียหายด้านโรงเรือน กรมปศุสัตว์ค่ะจึงขอแนะนำแนวทางการป้องกันและรับมือเพื่อให้สัตว์เลี้ยงของคุณปลอดภัยในช่วงพายุนี้นั่นเองค่ะ เรามาเริ่มข้อแรกกันเลยดีกว่าค่ะ หนึ่ง อย่าลืมตรวจสอบความแข็งแรงของโรงเรือนหรือคอกสัตว์ค่ะ หากมีจุดที่เสี่ยงที่จะพังนะคะ เช่นหลังคา ฝาบ้าน หรือเสา ก็ควรรีบซ่อมแซมค่ะ หรือตัดแต่งกิ่งไม้ที่อาจจะหักโค่นทับคอกสัตว์ได้นั่นเองค่ะ สอง ค่ะ หากพื้นที่ที่มีความเสี่ยงน้ำท่วมนะคะ ก็ควรย้ายสัตว์ขึ้นที่สูงค่ะ หรือหาที่หลบภัยให้เขาชั่วคราวนะคะ พร้อมเตรียมอาหารสัตว์แห้ง แล้วก็น้ำสะอาดไว้ให้เพียงพออย่างน้อย สาม วันเลยค่ะ ส่วนข้อสามนะคะ หมั่นสังเกตอาการสัตว์ในช่วงฝนตกอย่างต่อเนื่องแบบนี้ค่ะ เพราะว่าโรคที่มากับความชื้น เช่นโรคปอดบวม ท้องเสีย หรือเชื้อราในผิวหนังค่ะ มักเกิดขึ้นได้ง่าย หากพบสัตว์ที่อ่อนแรง ซึม ไม่กินอาหาร หรือมีไข้ค่ะ ก็ควรรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ใกล้บ้านทันทีค่ะ เพื่อช่วยลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้นได้ค่ะ สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะคะ ที่ต้องการคำปรึกษาหรือแจ้งเหตุเร่งด่วนค่ะ สามารถติดต่อสำนักงานปศุสัตว์อำเภอ หรือโทรสายด่วนกรมปศุสัตว์ได้ที่หมายเลข ศูนย์ หก สาม สอง สอง ห้า หก แปด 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 หรือแอปพลิเคชัน DLD สี่จุดศูนย์ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ยังไงนะคะ ออมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกๆท่าน ให้ผ่านพ้นพายุในครั้งนี้ไปได้อย่างปลอดภัย ทั้งคน ทั้งสัตว์ และครอบครัวทุกๆชีวิตค่ะ ขอให้สัตว์เลี้ยงของท่านปลอดภัย แข็งแรง ไม่เจ็บ ไม่ป่วยนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ เราก็จะมาคุยกันในเรื่องสำคัญมากๆมากๆที่เกี่ยวข้องกับการทำงานปศุสัตว์ในยุคนี้ค่ะ นั่นก็คือเรื่องของการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์กับกรมปศุสัตว์ค่ะ บางท่านนะคะอาจจะเคยได้ยินคำนี้มาบ้างแล้ว แต่สำหรับบางท่านค่ะ ยังไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร ทำไมถึงต้องขึ้นทะเบียนนะ แล้วจะได้ประโยชน์อะไรบ้าง วันนี้ค่ะ ออมจะมาไขข้อข้องใจ จะมาเล่าให้ฟังอย่างละเอียดแล้วก็ง่ายที่สุดกันค่ะ การขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์มันคืออะไรหรอคะ คือการที่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ค่ะ ได้แจ้งข้อมูลเกี่ยวกับตัวเอง แล้วก็สัตว์เลี้ยงให้กับกรมปศุสัตว์ทราบ เพื่อที่จะจัดเก็บเป็นฐานข้อมูลกลางของประเทศค่ะ และฐานข้อมูลนี้จะช่วยให้ภาครัฐเขาสามารถวางแผนการดูแลและการให้ความช่วยเหลือพี่น้องได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัคซีนโรคระบาด การจัดการภัยพิบัติ หรือโครงการสนับสนุนต่างๆค่ะ แล้วยิ่งช่วงนี้นะคะ พายุมาแบบนี้นะคะ ต้องขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้ค่ะ เพื่อที่จะให้ทางภาครัฐสามารถเข้าไปเยียวยา ให้ความช่วยเหลือกับพี่น้องเกษตรกรได้ค่ะ แล้วทำไมถึงต้องขึ้นทะเบียนเหรอคะ หลายๆคนอาจสงสัยว่า แล้วถ้าไม่ขึ้นทะเบียนล่ะ จะเกิดอะไรขึ้นหรือไม่ คำตอบนั่นก็คือ การที่พี่น้องนะคะ ไม่ขึ้นทะเบียนหรือไม่มีข้อมูลในระบบนี้นะคะ จะทำให้ภาครัฐนะคะ ไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลของฟาร์ม หรือที่เลี้ยงสัตว์ได้อย่างครบถ้วน ซึ่งจะทำให้พี่น้องพลาดโอกาสดีๆหลายอย่างเลย อย่างแรกเลยนะคะ ไม่ได้รับวัคซีนฟรีในโครงการของกรมปศุสัตว์ค่ะ ไม่ได้รับการแจ้งเตือนภัยโรคระบาดที่อาจจะเกิดขึ้นในพื้นที่ใกล้เคียง ต่อมานะคะ ยิ่งพลาดในช่วงนี้นะแย่มากๆเลย คือพลาดการช่วยเหลือในช่วงภัยพิบัติ เช่นน้ำท่วม พายุ หรือโรคระบาดค่ะ เสี่ยงต่อการถูกตัดสิทธิประโยชน์ หรือถูกตัดออกจากโครงการสนับสนุนต่างๆของทางภาครัฐนั่นเองค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ การขึ้นทะเบียนค่ะ ยังช่วยให้เกษตรกรเขามีหลักฐานรับรองในฐานะผู้เลี้ยงสัตว์ที่ถูกต้อง ซึ่งจะเป็นประโยชน์ในเวลาขอสินเชื่อเกษตรค่ะ หรือขอรับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ แล้วใครควรจะขึ้นทะเบียนบ้างล่ะคะ บอกเลยว่าทุกคนที่เลี้ยงสัตว์ควรขึ้นทะเบียนนั่นเองค่ะ ไม่ว่าเกษตรกรรายย่อยที่เลี้ยงปศุสัตว์ในครัวเรือน บุคคลผู้นี้นะคะต้องอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ค่ะ มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย หรือเป็นหน่วยงานราชการ วัด โรงเรียน และสถานการศึกษาที่ตั้งอยู่ในประเทศไทย เป็นเจ้าของฟาร์มเล็กๆ ขนาดกลางหรือขนาดใหญ่ กลุ่มเกษตรกรหรือวิสาหกิจชุมชนที่รวมตัวกันเลี้ยงสัตว์ หรือผู้ประกอบการฟาร์มที่มีการจำหน่ายสัตว์ หรือผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์นั่นเองค่ะ เพราะว่าข้อมูลเหล่านี้นะคะ จะช่วยให้กรมปศุสัตว์ค่ะ รู้ว่าคุณมีการเลี้ยงสัตว์จริงไหม มีที่ไหนบ้าง แล้วก็ช่วยให้สามารถประเมินสถานการณ์ได้อย่างถูกต้องแม่นยำมากขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ส่วนเอกสารข้อมูลที่ต้องเตรียมนะคะ แค่เตรียมเอกสารง่ายๆดังนี้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือเตรียมบัตรประชาชนของเกษตรกร ก็ซึ่งพี่น้องเกษตรกรทุกคนมีอยู่แล้วเนาะ สำเนาทะเบียนบ้าน ข้อมูลสัตว์ที่เลี้ยง เช่นประเภทของสัตว์ จำนวนเท่าไร ช่วงอายุเท่าไร หรือช่วงเวลาที่เลี้ยงค่ะ แล้วก็บอกพิกัดหรือที่ตั้งฟาร์ม ถ้าทราบเนี่ยจะดีมากๆเลย หากไม่ทราบนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะช่วยระบุตำแหน่งให้นั่นเองค่ะ และสำหรับกลุ่มหรือวิสาหกิจชุมชนนะคะ อาจจะต้องเตรียมเอกสารเพิ่มเติม เช่น หนังสือรับรองกลุ่ม รายชื่อสมาชิก และเอกสารสิทธิที่ดินที่ใช้เลี้ยงสัตว์ค่ะ ส่วนขั้นตอนการขึ้นทะเบียนค่ะ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรสามารถไปขึ้นทะเบียนได้ที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอ หรือสำนักงานปศุสัตว์จังหวัด และในบางพื้นที่ค่ะ ก็จะมีบริการออกไปเก็บข้อมูลถึงหมู่บ้านค่ะ มาเริ่มขั้นตอนง่ายๆกันค่ะ ขั้นตอนแรกเลยคือ เดินไปยื่นเอกสารให้กับเจ้าหน้าที่ที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอในพื้นที่เลี้ยงสัตว์ หรือยื่นคำขอขึ้นทะเบียนด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ e regis dot d l d dot go dot t h หรือแอปพลิเคชัน DLD e-Regis สอง เจ้าหน้าที่เขาก็จะทำการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นค่ะ ส่วนในบางกรณีนะคะ เจ้าหน้าที่อาจจะลงพื้นที่ตรวจสอบฟาร์ม หรือจำนวนสัตว์จริงนั่นเองค่ะ ต่อมาก็จะทำการแจ้งบันทึกข้อมูลลงระบบทะเบียนเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ และจากนั้นค่ะก็รอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วก็ยืนยันข้อมูล และเมื่อขึ้นทะเบียนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้รับเลขทะเบียนเกษตรกร หรือเหมือนบัตรประชาชนของฟาร์มนั่นเองค่ะ ง่ายไหมล่ะคะ ส่วนสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับนะคะ การขึ้นทะเบียนแล้วไม่ได้เป็นแค่การจดบันทึกเท่านั้นนะคะ แต่มันคือประตูเปิดสู่สิทธิประโยชน์หลายๆอย่างเลยค่ะ เช่น การได้รับวัคซีนฟรีตามแผนงานของกรมปศุสัตว์ค่ะ ได้รับข้อมูลข่าวสาร และประกาศแจ้งเตือนภัยด้านโรคระบาดสัตว์อย่างรวดเร็ว ได้รับการช่วยเหลือกรณีเกิดภัยพิบัติ เช่น น้ำท่วม พายุ หรือโรคระบาดสัตว์ค่ะ มีโอกาสเข้าร่วมโครงการส่งเสริมอาชีพ และพัฒนาฟาร์ม ก็เช่นโครงการ Smart Farmer ค่ะ เป็นโครงการที่ดีมากๆจริงๆค่ะ ข้อมูลอันนี้นะคะก็จะสามารถประกอบการขอสินเชื่อเกษตรจากธนาคาร หรือสหกรณ์ในพื้นที่ได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการขึ้นทะเบียนนะคะ ช่วยให้ภาครัฐเข้าใจและก็สนับสนุนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้อย่างตรงจุดมากขึ้นค่ะ เคล็ดลับและคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรควรอัปเดต ปรับปรุง ยืนยันสถานการณ์การเลี้ยงสัตว์อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งค่ะ ที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอในพื้นที่เลี้ยงสัตว์ หรือในเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ และในกรณีการย้ายสถานที่เลี้ยงสัตว์ ให้แจ้งยกเลิกสถานที่เดิม แล้วก็ขึ้นทะเบียนสถานที่เลี้ยงสัตว์แห่งใหม่ด้วยค่ะ และหากมีการเปลี่ยนแปลง เช่น เพิ่ม ลด จำนวนสัตว์ ย้ายฟาร์ม หรือหยุดเลี้ยง ก็อย่าลืมแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ เพื่อให้ข้อมูลในระบบเป็นปัจจุบันมากที่สุดค่ะ อย่ากังวลเรื่องค่าใช้จ่าย เพราะว่าการขึ้นทะเบียนกับกรมปศุสัตว์ค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ ขอเน้นย้ำเลยนะคะว่าไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนั่นเองค่ะ เกร็ดเล็กเสริมๆจากออมค่ะ สัตว์ที่เลี้ยงอย่างถูกต้องนะคะ จะได้รับการดูแลตามแผนของกรมปศุสัตว์ค่ะ เขาจะช่วยลดโอกาสการเกิดโรคและเพิ่มผลผลิตได้ด้วยค่ะ การขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับกรมปศุสัตว์นะคะ เขาจะช่วยให้เจ้าหน้าที่สามารถให้คำแนะนำเฉพาะสำหรับสัตว์ของพี่น้องได้ด้วยค่ะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถาม และขอคำแนะนำหรือสามารถแจ้งเหตุเร่งด่วน สามารถโทรสายด่วนกรมปศุสัตว์ได้ที่หมายเลข ศูนย์ หก สาม สอง สอง ห้า หก แปด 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 หรือผ่านทางแอปพลิเคชัน DLD สี่จุดศูนย์ เจ้าหน้าที่พร้อมให้คำปรึกษาและช่วยเหลือทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ อ้อมขอย้ำอีกครั้งนะคะ หากต้องการสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรได้ที่สายด่วนกรมปศุสัตว์ หมายเลข ศูนย์ หก สาม สอง สอง ห้า หก แปด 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 หรือผ่านทางแอปพลิเคชัน DLD สี่จุดศูนย์ เจ้าหน้าที่พร้อมให้คำปรึกษาและให้ความช่วยเหลือทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ต่อมาออมจะขอเล่าโครงการดีๆของกรมปศุสัตว์ที่จัดขึ้นในช่วงนี้นะคะ นั่นก็คือกรมปศุสัตว์ของเราค่ะ ได้ออกหน่วยให้บริการโครงการสัตวแพทย์พระราชทานในพื้นที่จังหวัดสตูลค่ะ กรมปศุสัตว์ค่ะได้มีการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานด้านปศุสัตว์ในการพัฒนาบริการด้านสุขภาพสัตว์ได้จัดโครงการสัตวแพทย์พระราชทานในพระราชดำริสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงขึ้นในพื้นที่จังหวัดสตูลโดยออกหน่วยให้บริการแก่เกษตรกรในพื้นที่อำเภอละงู อำเภอทุ่งหว้า แล้วก็อำเภอมะนัง เพื่อดูแลสุขภาพสัตว์เลี้ยงของเกษตรกรในพื้นที่ห่างไกล เป็นการพัฒนาอาชีพ แล้วก็เพิ่มรายได้ของเกษตรกรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ ในวันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นายสัตวแพทย์บุญยกิจปิ่นประสงค์ รองอธิบดีกรมปศุสัตว์ค่ะ เป็นประธานเปิดโครงการสัตวแพทย์พระราชทาน โดยมีนายอำเภอละงูให้การกล่าวต้อนรับค่ะ แล้วก็มีปศุสัตว์จังหวัดสตูลค่ะ ได้มีการกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์การจัดงานในครั้งนี้ค่ะ โครงการดีๆแบบนี้นะคะ จัดที่อาคารหอประชุม มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา วิทยาเขตสตูล ตำบลละงู อำเภอละงู จังหวัดสตูลค่ะ โดยมีคณะกรรมการโครงการสัตวแพทย์พระราชทาน หัวหน้าส่วนราชการ คณาจารย์ นิสิต นักศึกษา ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ เข้าร่วมในพิธีในครั้งนี้ค่ะ ทั้งนี้ค่ะเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงมีพระราชดำริให้มีโครงการสัตวแพทย์พระราชทาน เพื่อให้หน่วยงานวิชาชีพสัตวแพทย์ และวิชาชีพอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เข้าไปดูแลสุขภาพสัตว์เลี้ยงของเกษตรกรในพื้นที่ห่างไกล เป็นการพัฒนาอาชีพ และเพิ่มรายได้ของเกษตรกรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ โดยนายสัตวแพทย์บุญยกิจปิ่นประสงค์ รองอธิบดีกรมปศุสัตว์ได้เปิดเผยว่า การดำเนินงานโครงการสัตวแพทย์พระราชทานนะคะ เป็นงานที่สนองพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการบริการประชาชนชาวไทย ให้มีความอยู่ดีกินดีโดยทั่วหน้า และเสมอภาคกัน เป็นการแบ่งเบาพระราชกรณียกิจอีกทางหนึ่ง สร้างคุณประโยชน์ให้แก่เกษตรกรผู้ยากไร้ ผู้อยู่ห่างไกล แล้วก็ขาดโอกาส โครงการสัตวแพทย์พระราชทานค่ะ เป็นความร่วมมือแบบบูรณาการของสัตวแพทย์ไทย และบุคลากรทุกภาคส่วน ทั้งในส่วนของวิชาชีพสัตวแพทย์ และก็วิชาชีพอื่นๆ ต่างผนึกกำลังในการใช้เทคโนโลยี และวิชาการอันทันสมัยแขนงต่างๆ เพื่อบริการประชาชน ให้ได้ผลสำเร็จตามพระราชเสาวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง นับเป็นความโชคดีของเกษตรกรจังหวัดสตูล โดยเฉพาะอำเภอละงู อำเภอทุ่งหว้า และก็อำเภอมะนัง ที่จะได้รับบริการจากบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ มีน้ำใจดีงาม ที่จะมาช่วยบรรเทาความเจ็บป่วยของสัตว์เลี้ยง แล้วก็บรรเทาความทุกข์ร้อนของเกษตรกรของทุกๆท่านค่ะ เนื่องด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงห่วงใยประสบนิกรของพระองค์เป็นอย่างยิ่ง ทุกครั้งที่ท่านเสด็จเยี่ยมความเป็นอยู่ของราษฎร จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมติดตามถวายงานตามรับสั่ง เมื่อพระราชทานความช่วยเหลือแก่เกษตรกร ทรงแนะนำการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกษตรกรไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยตนเอง รวมทั้งทรงพระราชทานแนวความคิดใหม่ๆ ที่เหมาะสมกับสภาพความเป็นอยู่ในปัจจุบัน ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นพระราชกรณียกิจที่แสดงถึงน้ำพระราชหฤทัยอันเปี่ยมล้นไปด้วยความเมตตา ทรงห่วงใยและปรารถนาดีต่อประสบนิกรของพระองค์ทั้งสิ้น โครงการสัตวแพทย์พระราชทาน เป็นงานที่สนองพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการบริการประชาชนชาวไทย ให้มีความอยู่ดีกินดี โดยทั่วหน้าและเสมอภาคกัน เป็นการแบ่งเบาพระราชกรณียกิจอีกทางหนึ่ง สร้างคุณประโยชน์ให้แก่เกษตรกรผู้ยากไร้อยู่ห่างไกลและขาดโอกาส กรมปศุสัตว์ค่ะ ในฐานะหน่วยงานหลักในการดำเนินงานโครงการสัตวแพทย์พระราชทาน ร่วมกับคณะสัตวแพทย์ของมหาวิทยาลัยต่างๆ สมาคมด้านสัตวแพทย์ และก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้ร่วมดำเนินงานโครงการสัตวแพทย์พระราชทานขึ้นมาตั้งแต่ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ จนถึงปัจจุบัน กรมปศุสัตว์ค่ะ ได้มีการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานด้านปศุสัตว์ในการพัฒนาบริการด้านสุขภาพสัตว์ ได้จัดให้มีการดำเนินโครงการสัตวแพทย์พระราชทานในพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดสตูล โดยออกหน่วยให้บริการในเขตพื้นที่อำเภอละงู อำเภอทุ่งหว้า และอำเภอมะนังค่ะ มีเป้าหมายการให้บริการเกษตรกรจำนวนไม่น้อยกว่า สองร้อย ห้าสิบ ราย สัตว์ได้รับการดูแลสุขภาพจำนวน สามพันห้าร้อย ตัว เกษตรกรได้รับการส่งเสริมพัฒนาความรู้ด้านปศุสัตว์จำนวน ห้าสิบ ราย และก็นักเรียนได้รับความรู้โรคพิษสุนัขบ้า และการป้องกันโรคสัตว์สู่คนจำนวน หนึ่งร้อย ราย โดยมีคณาจารย์นิสิตนักศึกษาสัตวแพทย์ และนักวิชาการจากส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ร่วมปฏิบัติงาน กำหนดดำเนินการระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมระยะเวลาทั้งสิ้น สาม วันค่ะ สำหรับกิจกรรมการออกหน่วยในครั้งนี้นะคะ ประกอบด้วยการตรวจรักษาพยาบาลสัตว์ ทั้งด้านอายุรกรรม สูติกรรม และศัลยกรรมค่ะ มีการฉีดวัคซีนป้องกันโรคสัตว์ การกำจัดปรสิตทั้งภายในและภายนอก การเก็บตัวอย่างเพื่อตรวจวินิจฉัยโรคสัตว์ทางห้องปฏิบัติการ การฝึกอบรม ให้ความรู้ แนะนำการเลี้ยง และก็การดูแลสัตว์ให้ถูกสุขลักษณะ และการจัดนิทรรศการให้ความรู้ ด้านปศุสัตว์และเกษตรด้านอื่นๆด้วยค่ะ โครงการดีๆอย่างนี้นะคะ ต้องติดตามอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ เพราะว่าโครงการสัตวแพทย์พระราชทานนะคะ มีการจัดขึ้นทุกปี ทุกภูมิภาคของประเทศไทยเลยค่ะ และแล้วก็ถึงเวลาที่ต้องจากลากันแล้วค่ะ เพราะว่าหมดเวลาของรายการปศุสัตว์พัฒนาแล้ว สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยากฟังรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถเข้าไปรับฟังกันได้ทาง YouTube ค่ะ โดยพิมพ์ที่ช่องค้นหาว่ารายการปศุสัตว์พัฒนา เมื่อรับฟังแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันบ้างนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยากฟังเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับปศุสัตว์ด้านใด ก็สามารถเข้ามาบอกกล่าว แนะนำกันได้ในทาง YouTube Relation DLD ที่รายการปศุสัตว์พัฒนา และหากต้องการสอบถามข้อมูลรายละเอียดของรายการที่ออกอากาศไปแล้วนั้น ก็สามารถติดต่อได้ที่กลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ กรมปศุสัตว์ ถนนพญาไท กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ เบอร์โทร ศูนย์สอง หกห้าสาม สี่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  ต่อ สามสามห้าหนึ่ง ได้เลยค่ะ และก็อย่าลืมติดตามรับฟังรายการบริษัทพัฒนา ออกอากาศทุกวันพุธ เวลา หกนาฬิกาถึง หกนาฬิกายี่สิบห้านาที ทางสถานีวิทยุเพื่อการเกษตร เอ เอ็ม หนึ่งสามแปดหก ค่ะ สำหรับวันนี้ ดิฉัน ออมสุทตาบุญบาง ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้า สวัสดีค่ะ
ใครต่อใครได้ประโยชน์ ปศุสัตว์พัฒนา พัฒนากันเรื่อยไป สร้างรอยยิ้มให้คนไทย เพื่อเมืองไทยพัฒนา